ชมพู่ขอเคลียร์สาเหตุเปิดประเด็นแอฟ ทักษอรคุยเด็ก พี่หนุ่มเห็นด้วย จากประเด็นร้อนแรงของแม่คนเก่งแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ ที่ถูกจับตามองความรักครั้งใหม่ว่า แม่นั้นแอบคุยอยู่กับเด็กหนุ่มที่ไหนกันเนาะ หลังจากที่ถูกชมพู่อารยาแซวกลางรายการว่า กินเด็กแล้วมันกระชุ่มกระชวยจริงไหม พร้อมกับจี้ถามต่อว่าไม่เห็นจะต้องเครียดเลย ตัวเองก็มีเด็กคุยไม่ใช่หรอ ก่อนเป็นประเด็นโด่งดัง ล่าสุดประเด็นข้างต้นถูกหยิบมาพูดกันอีกครั้งในรายการสามแซ่บ โดยแม่แอฟบอกว่าบอกแม่ชมเลยว่าแม่ต้องรับผิดชอบ ก่อนที่แม่ชมจะขอเคลียร์แล้วจ้าว่าที่พูดออกมาเรื่องข้างต้น มีที่ไปที่มาอย่างไร โดยแม่ชมขอเคลียร์กลางรายการสามแซ่บว่า ไหนๆคือขอเคลียร์นะ ที่พูดวันนั้นไม่ใช่อะไร เวลามีเด็กมารายการ แม่จะดึงดูดเด็ก นี่ไม่ได้รู้จริงว่าแม่คุยหรือไม่ได้คุยกับใคร คือพูดไปอย่างนั้นแหละ แต่เห็นว่าทำไมมีเด็กๆมาแม่ได้ตลอด เด็กจะเขินแล้วก็มีเคมีกับแม่จริง ทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ขอ confirm ว่าอันนี้จริงนะอะอย่างไรก็ตาม ถ้าแม่มีความรักครั้งใหม่ อย่าลืมเล่าสู่กันฟังหน่อยนะจ๊ะคุณแม่